ไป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  ลุงมาแล้วนะครับโอ้ตอนนี้กำลังบดบดนะครับเป็นรถบดนะครับเหยียบให้เรียบนะครับ เพราะว่าต้องไล่เหยียบนะครับเดี๋ยวรถมาติด เห็นไหมลุงบดอีหลีด้วยนะเห็นแล้วนะ เทคนิคเล่านะ
เป็นเป็นกบเลย
เหยียบบดนะครับระวังเจอแก้วนะครับลุง
โอ้ ต้นเหียงอีกแล้ว ต้นต้นเหียงแล้ว
นี่ไล่เหยียบไล่เหยียบ
นี่ ไม่ไม่บดเอง
โอ้มันจะกลับรถ
อ๋อ
อ๋อจะถอยจะถอย ภาษาจวดมาลงแล้ว เด้งแล้วเด้งแล้ว โอ้ แต่ยินจวดใจ เอามาใส่ออกปะ
ต้องมีใส่ไหมครับ
นี่ครับเราดูแบบห่างๆอยู่ห่วงๆก่อน
ไม่รู้
อ๋อมันจะจอดตรงนั้นเข้าร่ม มันเป็นโฮมหมอลุงมองหัน
อืม
เอาแล้วเอาแล้ว ไอ้พ่น ออกมาแล้วครับ เกิดปัญหาแล้วนะครับ เอ้าลุงหายไปไหน ลุงจอดนี่เหรอครับ ลุงสวัสดีครับ
นะครับนะครับ
อ๋อมันล่ม
เตา
เพราะว่าอยู่นึกว่าลุงเหยียบบดเหยียบ บดเหยียบดินที่เกตมา อ๋อเป็นล่มนะครับลุงก็เลยมาจอดนะครับ มาในชุดเสื้อลายสก๊อตนะครับวันนี้ พ่อใหญ่พลของเรา มันห่มมันห่มพลว่า
มันลงลุก
จอดตรงนี้นะครับ ร่มนะครับลุงพลบอกว่าร่มนะครับ
ตรงนี้ถ่ายคลิปนะตรงนี้ <laughs> นี่ครับล่มนะครับตรงนี้ล่ม ล่มของต้นคูณนะครับ
วันนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงนะครับ
สามหนึ่งสองเจ็ด
เตรียมคนพร้อมเหมือนกัน
หรือแก้วน้ำนะ ยังสาแก้วน้ำที่เจ้าเอาเสียว
แก้วน้ำ
แค่น้ำมันแก้ข้าวสกิน
อืม
อ๋อลุงเอาเตามาด้วย
เอาเตานะ
หม้อ
เตาไฟฟ้าเมื่อคืน
ลุงได้เอาหม้อไปด้วยไหมครับ
โอ้หม้ออยู่อยู่
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาไว้นั่นครับ พรุ่งนี้ค่อยเอา
ค่ะบ่ลืมแม่นบ่
มาลืมดอก <laughs>
จ้าแล้ว
ทรงแดงกางเกงแดงนะวันนี้
โทน
ฝึกต่อเมื่อกี้
ลายสกอตนะครับ เมื่อกี้ต่อไฟ
ลุงขึ้นไรครับ
เพิ่งต่อไฟแต่ว่าสำเร็จ
จะ มีใคร
โอ้
น้องลุงกำลังจะไล่
เป่าทองยังไม่รู้
ยัง
ยัง ปรับพื้นที่แต่เช้าเลย
เมื่อคืนมันบ่ทันเรียบมันเลย ลุงยังไม่พอใจนะเพราะว่ามองไม่เห็นเมื่อคืน
เจอก้อนใหญ่
ตื่นระบลุงเทวดา
เนาะ เนาะ ลุงเอื้อน
เทวดาเอ้ยเทวดา
<laughs> ตื่นแล้วตื่นนานแล้วครับ อ๋อลุงจะเป่ากลองนะครับ
อ๋อซื้อสายใหม่ สายเก่า ที่ว่า ที่ว่ามันรั่วครับลุง
ครับ
อ๋อสายเก่าใช้ไม่ได้
ค่าน้ำแข็งบอกเท่าไหร่ครับ ฮะ
หกสิบบาทสอบละสามสิบ
ลม
พอดีเต็มพอดีเต็ม หมอ
มันบ่หล่นบ่
บ่ล้นแล้ว
ฮัลโหล แล้วก็ใส่ใส่กระติก
พอดี แต่มันปิดบ่ได้
ก่อนเดช
กระติกไม้
ก่อนเดชว่านอนมาครับ อ๋อว่าลิด อ๋อพังคนโอ้ มาไกลแล้ว
ลายลม
เห็นปะ แลนไปมุกนะ เอาอยู่มุกบ่มีบ่
บ้าสิแล่นเข้ามาเนาะฮะ แล่นเข้ามาเหยียบดินนะ
อืม ก็เฮากับแลน แลนได้คือเก่า โหมุกดาหารยังไปนะครับก่อนเดช
ไหน
ก่อนเดชก่อนเดช
มีทั่วประเทศ
ครับทั่วประเทศอุดรก็ใหญ่นะครับก่อนเดช บริษัทใหญ่ของ
โลดเดี๋ยวตัก
ของเสียก่อนเดช แมนบุญแล้วซื้อก่อนเดชวะเนี่ย
นะ
ไล่ไปเรื่อยนะห้องอะไร นี่ครับเดี๋ยวไปดูลุงเป่ากลองนะครับ
กระติบ ผมจะขึ้นไลฟ์สดนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมจะขึ้นไลฟ์สด
มนโอมมนโอม
ไปดู
ดันให้ถึงหนึ่งแสนนะครับมนโอมตอนนี้กำลังจะแสนแล้ว
ถึงยังไม่รู้
ใกล้แล้วครับ เราเช็คเช็คล่าสุดนะครับมนโอม
มนโอมนะลุงจะขึ้นมนโอม ใจ
เพราะว่าลุงเป็นแอดมินนะครับ
อืม
แอดมินมนโอม
มีแอดมินช่อง ดีครับ
นี่ครับ
ตอนนี้นะครับมนโอม แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยนะครับ ฝากเข้าไปดันด้วยนะครับฝากเข้าไปดันด้วยมนโอมนะครับให้ถึงหนึ่งแสนซับนะครับเพราะว่าลุงเป็นแอดมินเองนะครับ เขาอะ
เกือบ
<laughs> เกือบงานงอก
อันนั้นน้ำแข็งไปรถรถโจ๊ก
เอาไปให้หยัง
รถโจ๊กคุณ
เขาโจกอีหยังให้เจ้า
ลุงพลบอกให้เอาอยู่พี่
เขาโจกอีหยังให้เจ้า
เอาของเพิ่นอนุญาตให้
นี่นะครับ เป็นบรรยากาศ
น้ำแข็ง
โรตารี่ เนี่ยผ่านการใช้งานเรียบร้อยนะครับ ไปปั่น
รอช่างนะครับ ตัวสายนี้ก็รอช่าง มาขึ้นโครงหลังคา
สร้างมาแล้วบ่
ยังครับ
ยังครับ
สร้างเฮ็ดงานจากโมงนี่
มาว่าสิบโมง
ฮะ
สิบโมงมาแล้ว
บ่แม่นมาตามใจบ่สร้างนี่
เอาลุงครับ รถอยู่สว่างแดนดินครับ
อ๋อเขาเอาปีปีแท็กเตอร์มาติดเฉยๆสาขาใหญ่อยู่นั่น
อ๋อ สาขาใหญ่ที่สว่างแดนดินนะครับ
ตรงก็ที่ที่จะทำ
ที่ที่เขา
ตรงที่ ลุงมาเป็น ที่ไปออกงานนะครับโตโยต้าเบียส สว่างนะครับ ใกล้ๆกัน
สาขาใหญ่มัน
สาขาใหญ่
เช้านี้ลุยงานต่อนะครับ
เป่ากองก่อน เป่ากองก่อน
เอาไปเป่านั่น
ต่อด้านหน้านะครับ ฝากไว้กดแชร์ด้วยนะครับ
เป่าทุกวันใช่ไหมครับ
ทุกวัน
เพราะว่ารถลุยงานกับฝุ่นเยอะนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ